พี่เขาไม่ไม่ไม่ค่อยหนัก
เป็นไงบ้าง เหรอครับการที่ซ้อมเที่ยวนี้เป็นไงบ้างโอเคนะ
ก็โอเคครับ
โอ้ยกล้ามเป็นมัดๆเลยนะวันนี้เอ้ามาเดี๋ยวให้ก็เป็นไงบ้างพี่ไทยแลนด์เอาถามหน่อยถามถึงไฟไฟนี้หน่อย
วันนี้ก็ชกตามที่วางไว้อยู่ครับ แต่ว่าน้องมันไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่
เหรอ
มันยังเชียร์อยู่
คือคือทำไมถึงไม่ค่อยกระตือรือร้นเพราะอะไร
มันก็
ที่ผ่านมาติดสาว
อาจจะมีเสือ
แล้วแล้วแล้ว
ร่างกายกำลังเริ่มกำลังกำลังกำลังเริ่มกลับมาแล้ว
เริ่มเริ่มดีขึ้นนะ ช่วงหลังมาเนี่ยกำลังกลับมานะ
ครับผม
ใจกลับมายังใจ
ก็เริ่มมาแล้วครับ
เริ่มมาแล้วนะโอ้วันนี้วันนี้
ก่อนชกปีนี้ก็กำชับครับเพราะว่าชกเต็มที่ตอนนี้ปีนี้อัดฉีดมาสองหมื่นแล้ว
บอกบอก สองหมื่นบาทแล้ว
ครับผม
เอาละครับผม พอน้องกลับมาไฟนี้ต่อไปเป็นไงบ้างโอ
ตอนนี้แล้วแต่ต้นสังกัดแล้วครับผม
อนาคตเนี่ย เออพิกัดเท่าไหร่ที่น้อง
ร้อยยี่สิบยี่สิบ
ประมาณร้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ครับผม
มีมีคาใจใครบ้างไหม
ยังไม่มีครับตอนนี้
ไม่มีคุณศึกเล็กเอาไหม
ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
จะอีกสักกี่ไฟต์ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะกลับมา top form top form top form เราอ่ะอีกสักกี่ไฟต์อ่ะ
ตอนนี้ยังมันยังบอกไม่ได้เพราะว่าร่างกายมันเริ่มเริ่มเริ่มมาเริ่มดีขึ้นเรื่อย
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะวันนี้มีสะดุดไหมวันนี้มีไหม
ๆก็มีแผ่วปลายนิดหน่อยครับ
ยกยกไหน
มันโดนโดนหมัดโดน
อ๋อก็มีอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ต่อไปช่วงท้ายๆก็ไม่มีปัญหามั้งคุมได้
ครับ คุณได้
โอ้ไอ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 วันนั้นที่ไปชกที่ปทุมธานีวันนั้นอ่ะที่สามยกเป็นพระเอกเลยอ่ะ
ครับ
สอยโยไทยเป็นโจรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะไปแพ้น็อกเหรอหรือแพ้อะไรใครใครชกกับใครวันนั้น
เออตะเราทองครับ
โอเคไหมเอาใหม่ไหม
ก็ก็ได้ครับได้
ได้พิกัดเท่าไหร่วันนั้นแพ้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยร้อยสิบร้อยสิบแปดสิบเก้า
ร้อยสิบแปด
สิบแปดสิบเก้า
ถึงตอนนี้ไม่ไม่ต้องกลัวใครแล้วมั้งวันนี้ วันนี้ถือว่าโอเคใช่ไหม
ครับก็โอเค
อาวุธอาวุธนี่เป็นไงบ้างอาวุธที่กินเขาอ่ะที่กินพี่เขาอ่ะ
ก็คิดว่า
ลูกไหนได้ได้ลูกไหนบ้าง
น่าจะแข้งครับ แล้วก็น่าจะได้ได้ใหญ่ด้วยพี่เขาต่อยาก
ได้ได้ใหญ่แต่ยาก
ใช่ครับ
ครับ แต่ก็ยังพอเอาตัวรอดได้อยู่
ก็ได้ครับ
มีโดนสองโดนอะไรพี่เขาไหมวันนี้
มีมีมีครับมีมีโดน
มีเหมือนกัน แต่ก็เห็นหมดแล้วมั้งนะดูดูแล้ว
ก็ก็เห็นครับ
โอเคอ่ะวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณลุงเม่นครับ ขอบแล้วก็ขอบคุณพ่อไทยแลนด์ครับ
อ่า อ่า
น้ำมิตรแล้วก็เสียบรังเสียบัวครับที่ป้อนรายการให้ครับ
ครับผม อาชีพเท่าไหร่นะเมื่อกี้พี่ธนันบอก
เออ เห็นว่ามันสองหมื่น
สองหมื่นจากในหัวมิดใช่ไหมเอาละครับผม อายุเท่าไหร่ละ
ก็เพิ่งยี่สิบเอ็ดเมื่อวานเนี่ยครับ
อ่ะเอ้าฉลองวันเกิดให้ตัวเองสิ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เอายี่สิบเอ็ดประมาณนี้
ครับ
ก็เป็นเกณฑ์ทหารยัง
เรียนมาแล้วครับ
เกณฑ์มาแล้วได้ไหม
ดำครับ
ดำ
ไม่ติด
ทำไมเราไม่สมัครไปเลยอ่ะฮะไปตอนนี้มันก็พอที่จะไปได้รบแล้วเนี่ยเออ
บ้านมันอยู่ใกล้เขมรมันไม่กล้า
เอ้าอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
พรมแดนเขมรเลย
สุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์
ก็ปืน
ครับติดชายแดน
ปืนปืนไปใกล้ไปหน้าบ้านมันน่ะ
เอาที่เขายิงกันตุ้มๆเลยอะไอ้ถึงบ้านไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ถึงครับถึง
ถึงเหรอ
ครับ
ได้ยินเสียงเหรอ
ได้ยินครับ
โอ้ยเห็นพอได้ยินเสียงแล้วอยากจะออกไปรบช่วยพี่พี่ทหารไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เอาละครับผม เอ้าสุดท้ายนี้อยากจะพูดอะไรอยากจะบอกอะไรบอกได้เลยเอ้า
ก็ ก็ฝากทุกคนครับติดตามทุกๆไฟต์ครับที่ต่อยครับ
อืม ครับ
ก็จะทำให้เต็มที่ครับทุกๆไฟต์เลยครับ
อ่าเหนือพยัคฆ์นะ
ครับผม
เอาเหนือพยัคฆ์กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วโอเคนะ
ครับสวัสดีครับ